มาครับจัดไปครับวัยรุ่น X-Series แต่งเต็มครับออกรถศูนย์บาทผ่อนเริ่มต้น แปดพัน บาทครับพี่น้องนะสงกรานต์นี่จวดแน่นอนครับผมนะชุดแต่งเป็นแสนครับพี่น้อง X-Series ปี สองพันสิบแปดนะแปลงกระจังหน้าเป็นปี สองพันยี่สิบ เครื่องซิ่งเบิ้ลตัดสับระเบิดนะห้องเครื่องน็อตทุกจุดเป็น น็อตทุกจุดเป็นตัวสีหมดเลยนะนะเป็นไทเทเนียมเบิร์ดมอนาพิเนียมนะพัดลมไฟฟ้าแต่งเต็มครับพี่น้องฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน บาทนะจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างจบที่ศูนย์บาทครับพี่น้อง โอ้โหมาเดี๋ยวดับเสียงเพลงเลยพี่น้องพวงมาลัย multifunction เลขไมล์หนึ่งแสนโลวัดบูทไทเทเนียมนะเบาะแต่งพี่น้องเครื่องเสียงอีกเต็มลำนะโอ้โหดูดิดูดิฟรีดาวครับพี่น้องบัตรประชาชนใบเดียวรับรถครับผมฟรีจองครับนะส่งฟรีทั่วประเทศไทยเหนืออีสานกลางใต้เซ็นสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้านครับผมนะ X-Series แท้ครับพี่น้องโฉมใหม่เลยโอ้โห โคตรหล่อครับพี่น้องนะกลับบ้านเมื่อบ้านสงกรานต์นี่มันเสียหายไผครับพี่น้องนะจัดได้เต็มครับทุกเครดิตฟรีดาวครับพี่น้องนะเบาะแต่งเครื่องเสียงล้อโอ้โหยางไร้ไฟพร้อม ล้อ เอ็ม วัน อะไร เอฟ เอฟ โอ้โหล้อแท้ยางไร้ไฟชุดแต่งเป็นแสนฟรีดาวบัตรประชาชนใบเดียวรับรถครับพี่น้องนะโปรโมชั่นพิเศษดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนปีแรกไอเสียให้ผ่อนงวด แปดพัน อ่า แปดพัน บาทหลังจากนั้นผ่อน หมื่นสองพัน ครับพี่น้องโอเคบอกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปนะมีมูมาจอง X-Series แต่งเต็มกับไอเสมคันนี้ รับค่าขนม ห้าพัน โอเคบอแคปหน้าจอไอเสมมารอๆนะสั่งจองผ่านออนไลน์นะลิงก์ไลน์นะ TikTok กดลิงก์เข้ามานะรับส่วนลด สองหมื่น ครับพี่น้องโอเค X-Series แต่งเต็มนะเบิ้ลตัดเครื่องเสียงเต็มของแต่งเป็นแสนครับพี่น้องคุ้มค่าแน่นอนครับนะผู้ใดคอมเมนต์ด้านแก้วด้านล่างสุ่มแจกเสื้อสิบท่านแรกครับผม แก้ว